สบายดีมันได้พกกับปลากระเพงพาไกินพาเที่ยวพี่น้องนี่ภาพพี่น้องเขาเพิ่งภาพมีาการนี่ภาพมีาการตอนเช้าเด้อพี่น้องนี่เนาะอยู่นครหล,ลวงเมงจันทร์แถวหลักสามเนาะนี่ภาพอากาศวันนี้ก็เย็นอยู่เนาะมีหมอก นี่แมนกันเจือนพี่นนกันเจือนกำลังเอาหินมาใส่อหินผสมดินมาใส่สเยียบโลยเพังน่าจะเทเป็นทางยางเนาะหรือว่าคนกิีดน้ำข้องก็ขึ้น ลายเตอร์พี่น้องน้ำคลองนะเนื้อหาปลาติดเบ็ดเหือหน่อยๆเหือหาปลา ฟังไทยเนาะนี่เป็นฟังไทยเด้อนี่แมนหองแฮมแล่นมากเนาะนี่หองแฮมแล่นมากวันนี้อากาศ เยน็นนะีมือเลยนะมืดคึมอยู่หัวฝนสิต,ตกบ่เหงากับโบมีเนาะเหงากันได้มีแต่เหงาห้าป่าไม่น้อยหนึ่งเหงาเหงา้นยห้าป่า ใจแด้วพี่น้องก็ได้เข้ามาได้กดไลค์กดแชร์กับฝากกดไลค์กดแชร์ได้แด้วกดติดตามให้แนะ่เบิ่งคลิปเนาะมีหลายคลิปอยู่ในสง่งมาของแพงมากินมาเที่ยวเนาะขอบใจหลายพี่น้องบ๊ายบายคลิปภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องของมึงสำนีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อ